หนึ่งสอง ปั๊บบน เป็นไง
ตัวใหญ่
ฮะ คือบ่
โอ้
ปลายังล่ะ อุ้ย
อุ้ย
สวัสดีค่ะยายกอชาแนล มื้อนี้สิไปหาแนวกินนะค่ะเด้อหาตึกแหตึกปลามากิน รอชมรอติดตามผลงานสิได้แนวกินแลงบ่ค่ะมื้อนี้
อืม
แต่ใหญ่แท้บอดบุยบายบุยบายอยู่ โอ้ โอ้ โอ้หลุด ปลานิ่น ปลานิ่น ปลาสลิด โอ้ปลาตะเพียนอยู่ข้างใต้
หลุดวะ
บ่บ่บ่คุณ คุณ
แม่ใคร
แม่ไข่ ได้ได้ได้ เห็นไหม มาแล้วเดี๋ยวเด้อ มันนะ หนึ่งสอง ปั๊บบน รุ่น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 
ข้าขอลงไปได้ไหม
ดูดูดู
โอ้
เป็นไง
ตัวใหญ่
ฮะ คือบ่
คุณ
เสียง
วันออกกันดิ ตัวนี้
ตัวเงินตัวทองหรือเปล่า
ตัวเงินตัวทองไม่ใช่ คือบ่คือบ่
เจ้าก็ต่ำแห้งเลยหลุด หลุดปะ
ไม่รุดแล้ว วะ
โอ้
อืม
ปลายังล่ะ อุ้ย
อุ้ยหลุดเลย
รุดจ้อย
เอา โอ้ย
รุดจ้อยโอ้ย
ตัวบักนี้เลย
โอ้ยตายแล้ว
ไปไปทางนู้นหรอปลาไหลปลาไหล
ไม่หยัง ฮะ ตัวใหญ่ปะ
เดี๋ยว
เอาเนี้ยมา ปลาไหลปลาไหล ปลาไหลอยู่ใน ในทอทอ พี วี ซี
เขาเดินบังลั่น
บังลั่นตินี่ไปเอาแปะไปเอาคุมาไปไปเอาคูถัง
นี่ค่ะ
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวต้มเอี้ยนแล้วมัน เอามาให้ยายกอ โอ้ตกตกตกเอามามา ไม่ไม่เอาคุมา อย่าไปใกล้ใบนี้หลายมันหยามันไข่ โอ้ย อ่ะถือถือไม่ต้องให้ถือดอกเดียวความ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เอาจับคู่ไว้ลูก
เอา
มาหลายจับคู่ไว้เออ
หนึ่งเออ
เอ้ยเอียน ว้าว
ปลาตะเพียนไข่ จับจับปลาจับปลาตะเพียนใส่คุ จับให้อยู่ ใส่แล้วเต็มแล้วกินมาหมดแล้ว ปลาสลิดแล้วเนี่ยปลาสลิด มาปลาสลิดเนี่ย จับสิ ก็จับหัวมัน เออ นั่นแหละ เอาอีกเอาอีกหยิบอีก เอาอีก อย่าคิดจังไรเอาหยิบอีกเข้าไปล้างมันเปื้อนได้ก็ล้างออกได้ หยิบเลยบีบตรงหัวแล้วก็วางลงเอาอีกพอแล้วอิ่มแล้ว เออ
นี่อันนี้ได้เยอะแล้ว ปลาตะเพียนปลานิลปลาสลิด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะเตรียมเครื่องค่ะ เตรียมเครื่อง ต้มปลา หั่นตะไคร้ มะเขือเทศ ข่า ใบมะกรูด หอม หัวหอม พริก สุดท้าย ผักผักซีลาวซีลาว ซี เรียบร้อย เตรียมเครื่อง ต้มปลาค่ะ น้ำเดือดแล้ว ใส่ไปเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริก มะเขือเทศใส่เลยค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ มะขามเปียก พริกกระเทียมค่ะตำหยาบๆพริกแห้งกระเทียม ใส่เลยค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ไข่ปลาตะเพียน น้ำปลานะคะ น้อยนะคะ ใส่ลงไป ปลา ผงนัว ปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าจักหน่อย บางคนบ่ใส่ดอกค่ะ แต่วันนี้ใส่จักหน่อย ถ้าต้มเพิ่นบ่ใส่ดอก ท่านผู้ชมไข่ปลา แซ่บคัก ขอชิมก่อน แซ่บไป โอ้แซ่บคักแซ่บคักโอ้ยังแซ่บเลย เปรี้ยวพอดี นัว ปรุงได้ปรุงได้ ใส่ค่ะ ใส่ขึ้นฉ่ายลงไปค่ะ ใส่นี่ก็ใส่น้ำค่ะอ่าใบแมงลักค่ะใส่ไปซุแนวว่าแต่หอม กะเพราก็ใส่ ผักชีลาวก็ใส่ค่ะว่าแต่มันหอมใส่หมดซุแนว กินได้หมดค่ะ ต้มปลาเสร็จแล้ว แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินนำกัน อุ้ยไข่ปลาไหม หืม ไข่ปลา นะคะ จำเจียว อืมแซ่บ เจียวยังก็เกือบอ่ะ ปิ้งปลา ปิ้งปลาสลิด ไข่ปลา อืม จำเจียว ปิ้งปลาพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บปลาสลิด เอาล่ะ ปิ้งปลาไม่มีก้าง ต้องใส่ปากให้ย่านก้าง แม่พี่น้องไข่ปลาแซ่บแต่แซ่บ ข้าวค่ำน้ำค่ำอ่ะ ข้าวค่ำน้ำค่ำ แซ่บเจียวพอแม่พี่น้อง เอาพอเผ็ดเนี่ย จำเจียว อันนี้แซ่บแซ่บ แซ่บปิ้งปลา ปิ้งปลาสลิด กับกับแจ่วพริกดิบมันแซ่บ ชอบ อืม อำเอาอำเอา ปิดโรงเรียนน้ำหนักขึ้นหลายค่ะ
ยี่สิบเจ็ดเอง
ฮะ
ยี่สิบเจ็ดเอง
ยี่สิบเจ็ด สดน้ำ จำเจียว <laughs> กินข้าว อ่ะข้าว อ่ะถือเอา เฮ้ย ไม่ยัดทีเดียว
อ่า
สดน้ำ <laughs>
บานี่คืออะไรเหรอ
หืมอ๋ออันนั้น
มะขาม
มะขามเปียกเอามะขามเปียกใส่ด้วยเวลาต้มปลา ให้มันเปรี้ยวใช่ไหม กินมันแก้ว หลานชายกินข้าวแซ่บ กินข้าวหลายยามพอแลง
เดี๋ยว
จ้ำแล้วนี่ เป็นไง
เดี๋ยว
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วค่ะ ลาท่านผู้ชม อย่าลืมหยังลูก อย่าลืมหยัง บอกท่านผู้ชมสิ
กดไลค์กดซับ
เงยหน้าก่อน
กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ช่องไหนครับ
ยายกอชาแนล
ยายกอชาแนลอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้นำด้วยค่ะมื้อนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะเงยหน้าหน่อยเงยหน้าให้ท่านผู้ชมนะสวัสดีครับ <laughs> ค่ะ
เออ
ปลาไหลปลาไหล
ตายดู
ไปแล้วไปแล้ว
บอยเนื้อ
โอ้ย อ่ะถือถือ